เหงา
เออก็อยู่กันหมดนะพวกเธออย่าให้เสียงมันหลุดเข้าไป
ฮะ เอ้าแล้วผมกดไลค์ของผมไปแล้วอ้าวไลค์คู่กันมาสองอันมาสองอันสองอันมา
เออ เธอไปตรงเสียงเบาๆเดี๋ยวแถวเนี้ยเสียงอะไรมันเข้า
อ๋อนี่ไงครับคุณตรงนี้เบาไหมครับ
เดี๋ยวให้เสียงทีมงานเขาเอะอะโวยวายเราเข้า
งั้นเอาของในเบสได้ไหมผม
ระเบียงแซบไหนนายรถแซบ เออ
มันเป็นมุกไง
จะไลฟ์ระเบียงแซบซะละ
เออ
เอาของในรถแซ่บไหมผม
ไลฟ์พร้อมกันเลยเวลาสามเครื่อง
เออไลฟ์พร้อมกันไหมไลฟ์ด้วยกันไลฟ์ด้วยกัน
ดูว่าเครื่องใครจะยอดเยอะกว่ากัน
แล้วก็แบบคอหากันมัน คนดูกี่แสนละ
สวัสดีครับคนกำลังเข้ามาตอนนี้1,300 1,390
โคตรเร็ว
เออ ไม่รู้เขาคงว่างเหมือนเราแหละ
เออเขาว่างแหละ
กาดลูกสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ
กะ
ผม
เอากล้องมาตั้งวางนี่ปะล่ะ
นี่นั่งพื้นนั่งพื้นอ่ะนั่งคุยกันสามคนดีกว่าวันนี้เป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง อ้าวเงียบ ตังอุ้ยนี่มีคนคอมเมนต์บอกว่าตังหล่อมากเลย
ขอบคุณครับ
หมายถึงเสื้อหล่อมากเลยใช่เสื้อหล่อมากเลยเห็นใส่มานานแล้ว
เสื้อหล่อมากใช่
นี่ แบงค์ที่ทำอะไร อ๋อไลฟ์ของตัวเองไปด้วยแล้วก็มีของผมด้วยเนาะไม่รู้จะเลือกดูของใครเลยทีเดียว สวัสดีครับดีครับดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับรักวุ่นวายนะ
คุณต้าไลฟ์ด้วยไหมฮะ คุณต้าไลฟ์ไหมฮะคุณต้า
แป๊บนึง
คุณต้าบอกแป๊บหนึ่งก็ผมถ่ายเลยฮะ
มีไลฟ์นะครับไลฟ์สามคนนะครับ
มีใครอยากรู้เนื้อเรื่องของ Gen Y ภาค2ไหมฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวกูจะเฉลยนะ
spoil เลยครับ
พิมพ์บอกมาเลยฮะบอกมาเลย
เดี๋ยวกูขออ่านให้ฟังนะ
เอาพี่ครูจะอ่านให้ฟังนะทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัว
ไปถ่ายไปคนอื่นเดี๋ยวกู
นี่ครับเดี๋ยว
ใครอยากรู้นะ
ค
500คนมาเลย
รูจะ spoil นะครับ500นะครับ
500นะครูจะ spoil แล้วนะ
spoil 500นะครับ
พี่ฟุกมาแล้วโอ้โห
นี่ครับ อะไรอ่ะ
นี่คือนางเอกภาคต่อไปอะ
ผมไลฟ์พร้อมกันอยู่3คนพี่จะดูข้างไหนก็
เฮ้ยพี่บิ๊กเข้ามาจอยแล้วอ่ะ
สวัสดีครับพี่ดาวน้องเอ๋ยครับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เพื่ออะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยไลฟ์กัน
เนี่ย
มั่วไปหมดเลยตอนนี้อะไรเนี่ย
เราต้องดูอันไหน
กาดก็ไลฟ์เหรอ
อยาก
ใช่
ดูอันไหนก็ดูเลยครับ
โอ้ผมจะ
หรือว่าถ้าใครมี
เฮ้ย
iPad หรือว่าโทรศัพท์
วันนี้วุ่นวายมากครับทุกคนผมจะบอกว่ามันวุ่นวายจริงๆจะฟังใครดีเนี่ย
เนาะมี iPad โทรศัพท์ เครื่องก็สามารถที่จะเปิด ดูพร้อมกันได้
พี่ฟุกมี
ฮะ
นะครับ
แฟนยังครับ
แต่ว่า
เออเฮ้ยนี่มีคนถามพี่ฟุก
อุ๊ยพี่ฟุก
พี่ฟุก
เมื่อถาม
มีความกลิ่น
มีคน
ว่าพี่ฟุกอายุเท่าไหร่
อาย
ถามว่าเท่าไหร่ครับน้ำหนักอะ
ใคร อะไรนะ มีความกลิ่นอายถามว่าอะไรนะความกลิ่นอาย
ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ของ
เอาเล่นให้สุด
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว คิดไปคิดมาไม่เล่นดีกว่า กาดลูกอย่าแกง คิดถึงอะไรพร้อมกันทำไมเนี่ย
ดูที่จะมองกล้องไหนอ่ะ
โอ้ยอันนี้สวยอ่ะแล้วกล้องผมไม่
ก็มันกรีดอายแล้วไง
อุ้ย
สวยเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้เห็นข้างล่างนะ
ดูพี่กาย พี่กายที่ตาย นี่ดูตาดูตาก่อนดูตา
เอ้ยไม่ทำไมอ๋อผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ ก็ว่า
อันนี้สวยอ่ะสวยป่ะสวยป่ะ
ทำไมหน้าคนอื่นเขาก็จ่างใส ขอใส่ฟิลเตอร์หน่อยนะทุกคนเพราะว่าแบบ
ไม่รู้ว่าเน็ตปะ
กดไลค์คะ
สวัส
ประมาณนี้เนาะ
ไม่รู้อะสวัสดีครับสวัสดีครับฟุกสวยนี่เขาบอกเนี่ยพี่ฟุกสวยนะ
โอ้โห เนี่ยมีคนพิมพ์พี่ฟุกน่ารักเนี่ย
เฮ้ยมีแต่คนชมมา
พี่ฟุกน่ารัก
อันนี้คืออะไร
หน้ากูลอยเต็ม
อย่าท
หน้ากูลอยเต็มเอ้ย
อันนี้คืออะไรฟิลเตอร์แดนสองเหรอเมื่อกี้
เดือนสอง
ำอันนี้คือไลฟ์ของต่างเหรอ
อันนี้ดีอันนี้ดี นี่กำลังดีอันนี้กำลังดี
คุณไลฟ์ยังอ่ะ
ฮะของโอ้โหครูต้าไลฟ์อีกคนนึงเหรอฮะ
อ๋อครูไลฟ์เหรอครับนี่ครับ
นี่ถ่ายครูต้าครูต้าถอดแมสหน่อยฮะ
ไม่ถอด
เอาจริงๆนะครับเรา
ถอดแมสหน่อยผมใส่ฟิลเตอร์
ใช่อันนี้เราไม่ได้มีแค่ศิลปินนะครับไม่ได้มีแค่ศิลปินเรา
โอ้ครูต้าไม่เล่นด้วยอ่ะทุกคน
ครับผม
นะครับเรายังมี
แต่จะไปไหน
เลิกกองเปิดดูทั้ง3คนเลย
บอสนี่ศิลปิน
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเปิด
อันนี้คือคนเขียนบทนะฮะ
ตอนนี้ห้างยังเปิดอยู่นะทุกคน
พี่ฟุกนั่งดีๆเดี๋ยวโป๊
ก็ไปซื้อโทรศัพท์เพิ่มแล้วก็มาดู3 คนพร้อมกันเนาะ
นี่ครูนะครับ
ของใครเยอะกว่ากันดีกว่า
ของใครเยอะกันเท่าไหร่
พอผม40,000แล้วครับครู
400 โอ้400เลยเหรอ
โอกาสคนดูเท่าไหร่
40,000
จริงเหรอ
213 215เนี่ย
40,000แล้วครู
200,000
2,000 เอ้ย2
เลือกดูไม่
213
ไม่ผมไม่ชอบ
ถูกเลยค่ะ
ผมไม่ค่อยชอบโกหกอ่ะดิพี่ เป็นไรมาถ่ายฟันอ่ะเฮ้ยโอเค โอเคนะใครที่ไปดูช่องแบงค์ทีก็จะเห็นตาผมตอนนี้
ใครอยากเห็นรูปขุมขน
ของครูบอก
คุณกาดพลอยสุภานะฮะดูไลฟ์ผมเลยนะครับ นี่นะฮะ
พี่กาพรุ่งนี้อะไรดี
ทำไมไม่มานั่งข้างบนดีๆอะอยากถาม
ไม่ก็นั่งก็เห็นพี่นั่งตรงนั้นไปแล้วไงผมก็ไม่รู้จะนั่งตรงไหน
นี่ไง
ไม่ถ้านั่งตรงนี้มันจะไม่เห็นทุกคนเห็นป่ะมันจะเห็นแต่เก้าอี้เนี่ย
พี่ฟุกคนดังครับขอถ่ายหน่อยได้ไหม
ใส่ฟิลเตอร์หรือเปล่า
ฉันเลือกอะไรได้ไหม
ใส่ครับใส่ฟิลเตอร์ด้วยครับ
วันนี้เหนื่อยไหมลูกโอ้ไม่เหนื่อยเลยครับชอบการทำงานมากๆผมชอบมาก ผมสามารถถ่ายได้ทั้งวันเลยนะจริงๆนี่ครูต้ากำลังไลฟ์อยู่นะฮะไลฟ์ซ้อนอีก
ครูตั้มหนูอยากทำงานทุกวันเลยค่ะ
ใช่ผมอยากทำงานทุกวันทั้งวันเลยฮะ
หนูไม่เหนื่อยเลยค่ะวันนี้
ฮัลโหลไอ
กูกดไลค์ได้คนนี้
ตอนนี้ไลฟ์ว่าพี่บิ๊กไลฟ์ด้วยไหมฮะตอนนี้ไลฟ์
อ่า
พี่เป็นไลฟ์สี่เครื่องครับตอนนี้
4 เครื่อง ตอนนี้ไลฟ์ก็4 คน
ไลฟ์กันทำไมตั้งสี่
ไม่รู้ผมไม่อยากไลฟ์แล้วอยู่ที่เขามาไลฟ์ตามผมมันเต็มเลย
ผมอยากไลฟ์ครับผม พี่ฟุกหยิบโทรศัพท์มาพี่
แม่ๆที่โคราชปากำลังใจมาให้ขอบคุณนะครับผม
ไลฟ์
กำลังใจ ขอบคุณนะฮะครูต้า spoil ไหมฮะ
มีคนว่า พี่ปุ๊กโป๊จัง
ไปทุกคนกลับกันเหลือแบงค์กี้ไว้ที่คนเดียวแล้วกัน
เฮ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้
เอาได้เหรอเฮ้ยไปเลยไปเลย
คนดูเป็นพยานนะถ้าพี่ทิ้งผม
เขาคนเม้นเหรอคะครูต้าว่าพี่ปูโปจังอ๋อ
ครูเบนซ์สวัสดีครับ กินข้าวยังครับลูกทานเรียบร้อยแล้วครับผมพลังเยอะเนาะไม่เยอะหรอกแต่ถ้าเกิดไม่ไลฟ์ก็หลับนะฮะตอนนี้
นี่นะฮะ อันนี้คือเวลา
คิดถึงเช่นกันเพื่อนไอ้
ก้าวมาลูกมา
โอ้ยเลือกดูไม่ถูกแล้วพี่กาดต้องเลือกนะคุณต้องเลือกนะคุณจะทิ้งผมเหรอ
เอาเร็วๆไปถ่าย
ก้าวพร้อมแล้ว
จริงๆเหรอ โอ้โหโว้
ผมไปถ่ายกันนะครับทุกคนเดี๋ยวคุณมีคนโทรศัพท์ผมนะฮะ
เอาตอนนี้แบงค์ที่ไปถ่ายแล้วฮะ ตัดโอกาสไปได้หนึ่ง
พี่ฟุกบ๊ายบายนะ
ให้กินมาม่าก็พอมาม่าผัดก็ดีนะขอแบบ
กูลาคนดูผมหน่อยครู
มาม่าผัดไหมมาม่าเกาหลีอ่ะ
เฮ้ยลาคนดูกูหน่อย
อยากกินมาม่าเกาหลีครับ
คนที่ชื่ออะไรนะครับอย่าไปสนใจนะครับเป็นคอมเมนต์ที่ไม่
ขอ
แต่มีคนดูกี่คน
ครับ เหลือ189แล้วครับ
โอ้ยมีคนเยอะจังเลยอ่ะ
ผมจ้างมาครับครู ผมจ้างมาเขาจ้างคนละ10 บาทนะ
เหมือนกันครับผม
ไปจะได้กลับบ้านแล้ว
อ๋อ
ไป เจอกันครับทีมงานตีผมครับไลฟ์สดครับ
พี่ปุ๊กโดนโยงแล้ว เอาจริงเนี่ยตอนนี้
นี่
คือ
ไม่ได้ไลฟ์ TikTok เลยลูกนี้ผมไปไลฟ์
ก็อีกไม่กี่ซีนแล้วนะครับผมพวกเราก็จะถึงเวลาที่จะได้
TikTok ดีกว่าแต่ไม่เอาอะไลฟ์ในนี้แหละ เชื่อว่าทุกคนคิดถึงผมนอนไหนกันคะน่าจะนอนห้องฮะนอนบนเตียง
ปิดกล้อง ก็จะเริ่มแล้ว
ตอนนี้ไม่รู้จะโฟกัสใครดี
ขอดูแบงค์โบหน่อยค่ะ
โอ้ย
นี่ไง
ทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้เนี่ยกอง อุ้ยทุกคนคูต้าไลฟ์อยู่นะคูต้าจะ spoil นะรู้เปล่าตอนนี้
ปล่อยอะไร
spoil Gen Y 2ฮะทุกคน
มีการเล่นไหมอ่ะ
มีอยู่แล้วฮะ
ไม่มีนะคะครูต้า
มีไหม
เท่าที่หนูได้ยินมาคือไม่มีนะคะแสนแสบคือโดนรถชนตาย
ทุกคนครับครูต้าไม่เขียนบทให้ผมทุกคนถล่มเลยฮะ
ไอ้การเจอนะ
ในทวิตเตอร์ฮะถล่มเลยฮะ
โตเกียวโตเกียวมีไหม
มีอยู่แล้วค่ะ
เอ
มีมาพูดคำหนึ่งคำว่าแค่นั้นแล้วหายไปเลยทั้ง
อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นางแซ่บ
ซีซั่น อ๋อคนละเรื่องเนาะ แลดูวุ่นวายวุ่นวายจริงๆกองไหนวุ่นวายก็เนี่ยวุ่นวายจริงๆ
ไปดูการเรียกไปดู
ไปดูแบงค์เปลี่ยนเสื้อกันดีกว่าทุกคนตามไปดูแบงค์เปลี่ยนเสื้อกัน แบงค์ทอรับเปลี่ยนเสื้อโอ้โหไม่ทันนะพลาดเลยไม่งั้นได้ดูเปลี่ยนเสื้อแล้ว
ใช่ใช่
นี่พี่โบจะเปลี่ยนเสื้อพี่โบจะเปลี่ยนเสื้อ
อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนกัน
อันนี้คือ
อันนี้กล้องเบื้องหลังครับ
อันนี้กล้องเบื้องหลัง
เน็ตไปแล้ว
อันนั้นเป็นกล้องอันนั้นอันนี้กล้องหลักกล้องหลัก
อันนี้อะไรอีกอ่ะ
อันนี้กล้องหลัก
main กล้อง main กล้อง
นี่ผมเรียกว่าเป็น
main
คุณต่อยอยู่นะครับเนี่ยมีสาม
โอ้ยคุณต่อยคุณต่อย
ใช่คุณต่อยเซมเบ้
ต่อย
อันนี้นะต่อยเซมเบ้
อันนี้ก็จะเป็นกล้องเบื้องหลังนะครับคูต้านะครับมาเป็นแบบว่ามาให้กำลังใจแล้วก็มาดูแล
แต่รู้สึกว่าห้องน้ำ อยากเห็นบาส <laughs> บาสไม่มาสิครับวันนี้
ให้เขาเข้าไปสิ
ให้เขาเข้าไปอ๋อ ไปทุกคนไปดู
เลยเข้าไปค่ะ
ตามชีวิต
แต่งตัวแบบ
พี่โบผมมีวิธีนะ
มีเหรียญบาทป่ะ
นั่นแหละผมมีวิธี
ตอนนี้พี่ปีเตอร์นะครับ
เคาะเลยเคาะเคาะเคาะ
กุญแจก็ได้กุญแจกุญแจ
เคาะเคาะเคาะ
ขอเข้า
ทำไงอ่ะ
เคาะสิ
ไม่เคาะมันไม่เซอร์ไพรส์สิครู เราจะไปล้วงกระเป๋าใครเขาน่ะ
ให้กำลังใจพีเตอร์ด้วยนะครับตอนนี้พี่ปีเตอร์เข้าฉากอยู่นะครับผม
เอา เจ้าของกระเป๋าครับผมมาดูกันนะ ถ้าสายชาร์จคุณหักก็นั่นแหละตามนั้นพี่โบคนทำนะ
ก็พี่ร้อนนะครับ
โอ้ยของใครไม่รู้ขอโทษนะครับ
แต่ว่าเปิดไปจะเจออะไร
แล้วก็
การต้องเตรียมเพลงนั้นเลย
ฮะ อ๋อ
เนี่ยฮัลโหล
ใครมีเหรียญบาทเนี่ยเอามาหน่อยเร็วเร็วเหรียญบาทเร็ว
เห็นหลังทำไมอ่ะ
มันเปิดได้ครูมันเปิดได้เอ้ย มีไฟเดี๋ยวมันกรีดนะ
ก็ ส่งของเรานะครับ
เฮ้ยมันกรีดนะน่ะ
มาแล้วเพลงแล้ว
อะไร
เสียงออกแล้วเสียงออกเฮ้ย ผมว่าไฟนะไม่น่าเกี่ยวว่าข้างในดูทรงแล้ว อุ้ยพอถ่ายพี่โบผู้คนดูผมขึ้นเลยอ่ะ
หรอ
จริง
จ่ายเท่าไหร่
จากตอนแรกอะ10 คน
โอ้ยตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้เหลือ8
ขึ้นยังไงวะ
ขึ้น
ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เอ้าตอนแรกมันปิดไฟอยู่แล้วเหรอ
เอาถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ผมไม่กลัวความมืดครับคุณกาด
เออ
เพราะมันไม่มืดครับมันมีไฟครับ
ก็ รอครับ
นี่เอาจริงๆเขาคิดว่าผมเป็นคนทำนะอ่ะเห็นปะผมไม่ได้ทำนะ
ตอนนี้รอคุณแบงค์
เฮ้ยทำไมเสื้อสวยจังเลย
มาเร็วมาเร็วไปดูเปลี่ยนชุดนะพี่โบ
เปลี่ยนชุดด้วยกันครับ
เปลี่ยนชุดด้วยกันกับพี่โบ
มาเร็วเร็วครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เปลี่ยนชุดเนาะ โอ้พี่โบมีคนทักมาเต็มเลยพี่โบ ตอนนี้พี่โบเปลี่ยนนามสกุลแล้วนะทุกคน
ทำไมอ่ะเป็นไร
เมื่อเช้าเห็นใส่คอเต่าไงเลยเหมือนแบบรู้สึกเห็นแล้วเหมือนสตีฟจ็อบส์ไงก็ไม่รู้
อ๋อเป็นอะไรอ่ะเปลี่ยนเป็นอะไร
เป็นคุณโบ
เฮ้ยผมจะถอดจริงๆแล้วเนี่ย
สตีฟโบ อุ้ย ต้องปิดหน่อยมัน erotic ไปนิดนึงเดี๋ยวช่องผมปลิว แต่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  แต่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  อยากดูครับอยากดูส่งมาเลยครับเลขข้างล่างครับผม10 บาทนะอุ้ยเหมือนแฟนเขาจะมาตามนะอุ้ยโอ๊ย ทำไมรุนแรงจังนะ โอ้โหผมมาเช่าแป๊บเดียวเอง
คุณมาทำอะไรครับเนี่ย
ผมมาเช่าแป๊บเดียวเอง
เกือบแล้ว
เฮ้ยผมเห็นพี่โบทำอะไรตกไม่รู้คุณลองเข้าไปดูดิ
มุกหน่อยเจสซี่ของเรา
อ๋อกางเกงตก
ยังไงซิ
โอเค
ตอนนี้เราทำอะไร
กลับมาครับทุกคนกลับมามีสติกันอีกครั้ง
คุณจะมาไลฟ์อะไรกันเยอะแยะครับเนี่ยโอ้โห
เอา
ดูเป็นไง
คุณต้าครับคุณต้าไม่พอใจ
มาตรฐานผม
คุณต้าไม่พอใจหน้าเจ็ตนะครับเตะล่วงเลยครับเมื่อกี้
นี่นะทุกคนนะ Get Family นะนี่ถล่ม
แล้ว
ทวิตเตอร์คุณต้า
เราทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ได้
เข้าไป quote tweet กันนะ
แต่ว่าก่อน
ทุกคนอยากจะรู้ไหมครับวิธีถ่ายของคุณต้าเป็นยังไงครับ
วิธีถ่ายของคุณต้าเป็นยังไงสอนหน่อย
มีคนชอบจับผิดได้
โหดูไม่ออกเลย
ดูไม่ออกเลย
ดูไม่ออกเลย
อุ้ยพี่โบโป๊อยู่
แล้วถ้าเกิดเราหันมาเจอคุณต้าจะพูดว่า
เจ้าที่แรงนะฮะ
ถ้า เราหันมาเจอคุณต้าทำอย่างนี้อยู่เราจะต้องคุณต้าจะพูดว่า
ผมมีปัญหากับการเน็ตกระตุกนะครับ
หรือไม่ก็
อีเล็ก
เนี่ยเอาละเอาละเอาละไม่ได้เผลอไม่ได้เผลอเป็นอีก
คนละช่อง
คนละช่องครับไอจีไอจีมาเฮ้ยผมไลฟ์ด้วยดีกว่าไหนๆผมก็เสร็จแล้ว
ไปไลฟ์ให้หมดไลฟ์ให้หมด พอละใจเย็นกาดทั้งซนทั้งแสบจริงๆนี่เดี๋ยวแบงค์ธรณินเขาจะไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมจะไปพักแล้วผมจะให้เขาเป็นคนเดินงานแทน
เดินไลฟ์ดีกว่า
โอเคปะ ล่าสุด
ใส่เสื้อโป๊อีกแล้วนะ
ผมพร้อมแล้วนะพร้อมไลฟ์
สบาย
พี่โบชอบใส่อะไร XX อ่ะ
เนี่ยเนาะเสื้อผ้าเอะอะแขนหลุดโชว์กล้ามนี่ดู
โอ้ทุกคน ใครแคป
ใครแคปทันนะ
ใครแคปทันนะเอาไปลงทวิตเตอร์แล้วใส่แฮชแท็ก
ว่า
รักวุ่นวายนายรถแซ่บนะวันนี้นะใส่แฮชแท็กนะ
อะไรนะอะไรที่เด็ดกว่านั้น
แคปทันหรือเปล่า วุ่นวายจริงๆแหละจริง
ๆใครแคปไม่ทัน
จริงๆหลักคนวุ่นวายหลักๆก็มีไม่กี่คนหรอกฮะ
มีกาดคนเดียว
มันจะชื่อกาด
อะไรนะ
กาดโชว์บ้าง
ฮะ เฮ้ย ไม่ได้โชว์ไม่ได้ตอนโชว์ได้ไม่ขอดูกันนะ
ไหน
ตอนโชว์ไม่ได้จะมาดู
ขอจับหน่อย
วันนั้นคุณเต้น
ไม่มี
เร็ว
ไฟ มันเป็นไฟจับอะไร อุ้ยคนละอันกันอันนั้นน่ะ
ไม่ใช่
ขอรูปดูลองรูปดู
ลองรูปอ่ะลองรูปนะไม่ให้ใครเห็นนะไม่ให้ใครเห็น
ไม่ให้ใครเห็นนะรูปๆนะ
แพนลงไปให้เขารู้ว่าเรา นี่ร้านมืออยู่นี่
1 2 3อุ้ยไงใหญ่
กาด
พุงใหญ่ครู ทำอะไรก่อน
กูมึงไม่คีมิโนโตะจบละ
อ๋อ
มึงไปนั่งมึงไป
ไม่ก็ปกติผมเล่นกับเจสไง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ปกติก็จะไปรู้ถ้าเกิดเป็นไอเจสแต่มันจะชัดไงไอเจสมันเล่นชัดอะ
ฝั่งนี้มันไม่มีอะไรครับมันมีแต่หิน
ไหน
มันมีแต่หินครับผม
ไม่คุณทำแบบผมกับเจสได้เปล่าที่สามารถหันมาแล้วคิมิโนโตะได้เลยอะ inner คุณสองคนอะไหวหรือเปล่าไอเดี๋ยวดิผมให้ดูก่อน
น้ำหก
ระวังระวังระวัง
คือเป็นเรื่องยากมั้งการจะทำแบบ moment คิมิโนโตะแบบผมกับเจสอะเพราะมันเป็น moment ธรรมชาติ
ยังไงแบบ
มากๆใช่ครับแบบเหมือนพูดอยู่แล้วแบบ
เจออย่างเงี้ย
ปกติ
สบตาแล้วแบบ spark ทันทีอะ spark ภายในแบบปึ๊บเหมือนดีดนิ้วอะ
สรุปคุณ spark กับเจสเหรอ
ไม่ใช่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 หมายถึงว่าพอปึ๊บ
ผมเริ่มสับสนแล้วนะ
มันเล่นบ่อยไงมันเล่นบ่อยเผลอไม่ได้ไอ้เนี่ย
ใช่เหรอแล้วผมต้องทำไงอ่ะ
แค่เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วแบบหันไป
แล้วก็หันไป
แต่มันต้องเป็นมุมเฮ้ยคิมิโนโตริโตริโนอาชิมานะจิตตะเฮ้ยมุมกล้องครับ มุมกล้องฮะโอ้โหมุมกล้องมุมกล้อง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
มุมกล้อง
มันเป็นเรื่องที่แค่หันแค่แบบว่าง่ายมากเลย
ถ้าใครอยากดูมุมนี้ต้องไปดูในทวิตเตอร์นะคะ
มุมไหนอ่ะ
ไหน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 
อุ้ยมันเรียงไงอ่ะ
เฮ้ยทำไมขาดำ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เห็นสักทีเนี่ยคนรอดู
คิมิโตะ
อะไรนะเจสเจมหรือเจมเจสฮะมีคนถาม
นี่ค่ะ
อ๋อบิ๊กเกมครับผมบิ๊กเกม
ปึ๊บใครอยากดูมุมนี้ต้องไปดูในทวิตเตอร์นะคะเดี๋ยวจะลงให้นะคะ
แฮชแท็กรักวุ่นวายนายรถแซ่บนะครับผมอย่าลืมนะถ้าอยาก
คิวเท่าไหร่คิวเท่าไหร่
ฮะ
คิว10
คิว10คิว10โอ้โหใครจะไปลืมผมทำงานทุกวันไงเลยจำคิวไม่ได้
อ๋อ
7 วันทำงาน7 วันเลยไงช่วงนี้จำคิวไม่ได้เลย
เฮ้ยแต่มุมเนี้ยคือจริงโคต้าดูดิ
เย้ไม่กูต้าต้องพูดเอ๊ เอ๊
คุณจะรับหน้าที่นั้น
ไปนะทุกคน
ไม่ได้ภาพนี้เอาใหม่สิเขาอีกรอบหนึ่ง
ฮะ อุ้ยมันจะไม่ moment ธรรมชาติแล้วลองเป็นพี่ฟุกกระตังมั่งดีกว่า
ผมว่าพี่ฟุกกระตัง
ทำได้หรือเปล่าไปแล้วแบบ
ผมสองคนยังไม่ค่อยดีครับ
ใช่ใช่ใช่
มีคนหนึ่งที่เขาแบบว่า
เป็นมืออาชีพ
ผู้คำบอร์ดในวงการ
หรอใครเอ่ย
ที่ดีๆผมได้มาจากพี่ฟุกตลอดเลยๆสาธิตกับน้องตังให้
เฮ้ยจริง ผมเคยเห็นคนที่ผู้คำบอร์ดจริงๆนะ
ว่า การแสดงที่มันแท้จริง
จริง
เป็นยังไง
มันเป็นยังไง
คนนี้เขาประสบการณ์แน่นจริงๆอ่ะลองดูหน่อย
ผมอยากเห็นความเป็นมืออาชีพครับ
พี่โฟ
ผมพูดแค่นี้
ผมยื่นเอกสารลงสอนอแล้วนะ
แต่ยังถึง
เฮ้ยยังไม่8ไม่อันนี้ดีกว่าเรามาดูขั้นปรมาจารย์ดีกว่านี่ครูต้าครูต้าเล่นกับตังให้ดูหน่อยครับ
ผมอยากเห็นครับคุณต้า
คุณต้าครับถ้าอย่างนี้คุณต้าไม่ต้องยื่นเอกสารแล้วล่ะ
โดนรวบเลยคุณต้าจะยื่นเอกสารเหรอตังคุณต้าเลยนะ
ฮะ
เราต้องทำงานทั้งเดือนเลยสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำงานครับผม
สู้
ใช่ครับ
เขากดเวฟนี่
เมื่อไหร่อ่ะ
ไปไม่ถูกแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่อ่ะ
เวฟนี่คืออะไรอ่ะ
กดเวฟคืออะไรครับครู
เนี่ย
อ๋อโบกมือนะทักทายครับครู ผัดสัวผัดสัว มีผัดซีอิ๊วไหมฮะ อยากทาน
ไม่จริงครับผม
แล้วแกงโอต้า บ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวเผื่อใครจะมาไลฟ์ต่อรอลุ้นกันว่าจะมีคนไลฟ์ต่อหรือเปล่านะบ๊ายบายไปละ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  เจอกันมาโปรยๆ
โอเคถ้าก็ตาม